เดี๋ยววันนี้ผมจะพามา ดูการดัดโช้คแผงคอตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของรถบอกโช้คสีดำซะด้วย เค ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ อันนี้เป็น Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ ตัวนี้ก็บอกโช้คสีดำเป็นตัวล้อแม็กนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ช่วงนี้มีแต่หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับเริ่มต้นยังไง ขั้นตอนแรก ก็เดี๋ยวดัดหยาบก่อนครับ ดัดให้มันใกล้เคียงก่อน มันโก่งมันชนมาด้านหลังเนาะมันชนมาแล้วก็ คดเข้ามา ดัดให้มัน มันดูด้วยสายตาไม่รู้ว่ามันคดตรงไหนกัน เล็งดูครับ เราลองเล็งดูลองกะดูก่อนนะให้ใกล้ๆเคียงด้วยสายตาก่อนแล้วก็วัดแนวแกนโช้คของคอด้วย เนี่ยครับวัดวัดแบบนี้ครับแนวแกนโช้คแผงคอ ให้ให้แกนโช้คกับแผงคอแกนแผงคอได้แนวเดียวกัน เมื่อใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวเราก็ ขึ้นแท่นวัดดูระนาบครับวัดวัดระนาบครับตรงนี้ วัดฉากของโช้คด้วย ดูที่ฝั่งไหนไปไหน เมื่อเรารู้แล้วว่าอีกฝั่งหนึ่งหุบอีกฝั่งหนึ่งทาง เอาวนเนี่ยเช็คอีกทีนึง เดี๋ยว ไม่แน่ใจก็วัดอีกทีครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามา จับหุบกันก่อนข้างหนึ่ง เดี๋ยวอีกจับทางที่หลัง อีกข้างที่ดัดหุบเนี่ยผมจะดัดให้หุบให้หุบเข้าเกินไปหน่อยนึง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับดัดเกินไม่เลย พอเดี๋ยวเวลาดัดทางของอีกข้างหนึ่งอีกข้างมันหุบเข้าไงเราดัดขาทาง เราเราค่อยไปดัดทางอีก พร้อมกันเลยอีกสองอัน พอเกิดเราดัดพอดีอ่ะมัน จะหลายรอบเนาะ ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงหลายรอบมันไม่ได้อะ เราเช็คดูแล้วว่ามันหุบเกินแล้ว ไม่ไม่ใช่เออมันหุบเข้าเกินแล้ว เดี๋ยวเราก็ดัดทางทั้งสองฝั่งเลยเพราะอีกฝั่งมันก็ดัดมันก็นี่อยู่แล้วมันก็หุบอยู่แล้ว ดัดให้มันพอดีเลยหลายรอบครับ เนี่ยครับดัดทางมันดัดง่ายกว่าดัดหุบอีกฝั่งนึงอ่ะกลับหน้า ดัดทางมันดัดง่ายกว่าดัดหุบมันดัดยาก แต่แล้วเราลองเช็คดู ได้ไหม ถ้า <coughs> ถ้ายังไม่ได้ก็อีกรอบ ต้องดูเลยนะครับว่ามันเยอะหรือมันน้อยจะได้ กดถูกถ้ามันถ้ามันน้อยก็อย่ากดเยอะกดเยอะเดี๋ยวต้องมาดัดดัดกลับอีก ไม่ไม่ ไม่ได้กดเยอะครับกลัวมันจะเกิน เกินก็ไม่ใช่ปัญหาเกินก็ดัดคืนให้ดัดกลับคืน ดัดไปวัดไปครับเช็คไป แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอสี่อย่าง โอเคครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คจบไปแล้วเหลือฉากของแผงคอแล้ว เดี๋ยวเอาท่านดัดฉากแผงคอขึ้นมา ใช้เครื่องมือพิเศษครับช่วยจับ แกนแผงคอมันจะได้ง่ายใช้เวลาเร็วครับไม่มีก็ทำงานได้ครับแต่ช้าเสียเวลา ล็อกไว้เลย ดัดหุบก็เหมือนกันครับดัดทางก็เหมือนกันใช้เครื่องมือพิเศษช่วยครับ ดัดแกนแผงคอก็เหมือนกันครับทุกอย่างใช้เครื่องมือพิเศษมันจะได้ งานมันจะได้เร็วครับไม่งั้นมันอย่างนั้นเสียเวลาครับ ช้า เอาขึ้นเอาลงขึ้นลงรอบนึงแป๊บเดียว ตัดสิบรอบก็เต็มที่ก็ไม่เกินสิบนาที รอบนึงไม่ถึงนาทีครับ จุดไหนก็ที่มันเน้นๆก็เช็คเช็คละเอียดละเอียดนิดนึงครับ บางทีก็ต้องรีเช็คครับ บางครั้งก็หลายรอบหน่อย ถ้าได้แล้วเดี๋ยวก็รีเช็คส่วนที่เหลือครับ ที่ทำไปแล้วทั้งหมดเลยเนี่ยระนาบฉากของโช้ค เวอร์เนีย recheck ให้หมดเลยครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ